เพราะข่าวนี้มันมีความสำคัญเกี่ยวกับเรื่อง กฎแห่งกรรมรอออกกรรมมาเนี่ยมันเข้าข่าย
ครับ
ซึ่งนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาควรจะได้มีความรู้บ้าง เปิดบริการทัวร์อวสานชีวิตนี่ไม่ใช่โฆษณานะ
อ๋อ
หัวข้อข่าว
ครับ
ช่วยคนเบื่อโลกให้สมปรารถนา
อ๋อ
ข่าวนี้ลงเมื่อวันศุกร์ที่18เมษายน2546วัน เมื่อวานนี้
ครับเมื่อวานครับ
เปิดบริการทัวร์อวสานของชีวิตขึ้นที่สวิตเซอร์แลนด์ สำหรับผู้ที่ไม่ปรารถนาจะมีชีวิตอยู่ดูโลกนี้ต่อไปอีก
อ๋อ
ช่วยให้ผู้ที่เบื่อชีวิต ได้จบชีวิตสมใจอย่างเงียบๆมาแล้วประมาณ150ราย
ว้าว
ถ้าใครสนใจก็จะได้อ่านต่อ
อ่า
สนใจเรื่องราวหรือสนใจจะไปใช้บริ
เรื่องราวครับเรื่องราวเรื่องราวครับ
เรื่องของบริการทัวร์อวสานของชีวิต เป็นที่เปิดเผยขึ้นในอังกฤษเมื่อปรากฏว่ามีคู่สามีภรรยาสูงอายุคู่หนึ่ง สามีชื่อนายสโตก อายุ59ปี
ครับ
ป่วยเป็นโรคลมบ้าหมู และภรรยาอายุ53ปี เป็นโรคเบาหวานและปวดหลัง
โอ้
ได้เดินทางไปเป็นลูกค้ารายหลังสุด
โอ้
ล่าสุด
ครับ
ทั้งคู่ได้เดินทางไปยังนครซูริกประเทศสวิตเมื่อปลายเดือนก่อน และได้จบชีวิตลงตามความปรารถนาด้วยการกินยานอนหลับ ที่แฟลตแห่งหนึ่งในเมืองเมื่อวันที่1เดือนนี้ การดำเนินการของมูลนิธิการกุศลแห่งหนึ่งซึ่งได้ช่วยเหลือ ให้ผู้ปรารถนาจะจบชีวิตอย่างสงบให้พ้นความทรมานได้สมใจ มูลนิธิแห่งนี้เป็นเหตุทำให้เกิดข่าวอื้อฉาว เรื่องการไปทัวร์อวสานของชีวิต
โอ้
ที่สวิส และมีข่าวอ้างว่ามูลนิธิได้เคยดำเนินการให้บุคคลต่างๆจัดการกับชีวิตของตนเองสำเร็จมาแล้วประมาณ150รายนี่ข่าว
โอ้
แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ ทำไมเนี่ยเขาสมัครใจไปฆ่าตัวตาย
ครับ
ไม่น่าเป็นไปได้แต่มันก็มีแล้ว
ครับ
เบื่อโลกนี้ เห็นไหมจ๊ะเนี่ยถ้าขาดความรู้ที่แท้จริงของชีวิต
โอ้
ถ้าขาดความรู้ ที่แท้จริงของชีวิตว่าเกิดมาทำไมเนี่ย อะไรคือเป้าหมายของชีวิตเนี่ย พอเจอความทุกข์หน่อยไม่รู้จะหาทางออกอย่างไร
ครับ
ก็คิดว่า ถ้าเราจะพ้นทุกข์ จากลมบ้าหมูหรือโรคเบาหวานโรคภัยไข้เจ็บ จะต้องตายอย่างเดียวก็คิดออกได้อย่างเดียวแหละ
ครับ
เห็นไหม เพราะไม่มีความรู้เรื่องกฎแห่งกรรมเลย อันตรายนะจ๊ะอันตรายมากๆทีเดียวแหละ การมีกายมนุษย์อยู่เนี่ย แม้แต่เหลือครึ่งตัว ก็มีประโยชน์อย่างยิ่งเพราะศูนย์กลางกายยังอยู่
ครับ
ฐานที่7ซึ่งทางเป็นทางไปสู่อายตนะนิพพานหรือทางเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวยังมีอยู่ จะเจ็บจะป่วยแค่ไหนก็แล้วแต่ เอาใจหยุดใจนิ่งสามารถเข้าถึงธรรมได้
ครับ
มีความสุขได้พ้นจากทุกข์ได้ ถ้าตายก็ไปดี ไปสุคติโลกสวรรค์แต่นี่ตายอย่างนี้ด้วยความไม่รู้ด้วย ตายด้วยความไม่รู้เนี่ย ตายแล้วก็ต้องไปอบาย เพราะใจมันหมอง
ครับ
แล้วก็ยังมีวิบากกรรมต้องไปฆ่าตัวตายอีกหลายชาติ
ครับ
นี่นะจ๊ะ อันนี้เป็นกรรมปาณาติบาตนี่แหละต่างกรรมต่างวาระกัน
โอ้ ครับ
ไม่เหมือนกันแต่150คนเนี่ย พอถึงระเบิดเวลามันตุ่ม
ครับ
มันก็มาใช้บริการ คือปกติมันก็ทำของมันเองอยู่แล้วแต่พอมีบริการอย่างนี้ครับก็เลยมาใช้บริการ
โอ้ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราสบทุกข์ อย่าทิ้งธรรมนะจ๊ะ
ครับ
อย่าหาทางออกด้วยวิธีการอย่างนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วควรจะศึกษาไอ้โลกมนุษย์นี้เนี่ยมันมีธรรมอยู่8ประการประจำโลก มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีคนสรรเสริญมีคนนินทามีสุขมีทุกข์8ประการนี้เป็นของประจำโลกใครเกิดมาก็รู้ก็เจอ
ครับ
จะเป็น ชนชั้นสูงชั้นกลางชั้นล่างเจอหมดเจอทุกคน พอเจอแล้วก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา
ครับ
อย่าไปหวั่นไหว แล้วก็ หาหลักของชีวิตซะ ศึกษาธรรมะปฏิบัติ ให้ ได้เข้าถึงธรรม
ครับ
แล้วชีวิตก็จะได้พ้นทุกข์แล้วก็มีความสุข อย่าหาทางออกด้วยวิธีการอย่างนี้นะจ๊ะด้วยความไม่รู้นี่อันตรายมาก